ตอนนี้นะคะปูก็กำลังต้มมักกะโรนีอยู่นะคะ มักกะโรนีปูใช้เป็นอันนี้นะคะ พอดีมันลดราคาอยู่ค่ะปูก็เลยซื้อมานะคะ แล้วก็เอาเครื่องปรุงที่เป็นชีสออก แล้วก็ใช้แค่มักกะโรนีอย่างเดียวนะคะ ต้มในน้ำเดือดประมาณ 7 นาทีค่ะ เมื่อครบ 7 นาทีแล้วนะคะ เราก็มา drain ค่ะ ได้เยอะอยู่นะคะ อันนี้มันเป็นเหมือนมักกะโรนีแบบเล็กๆนะคะ เล็กนิดเดียวเองค่ะ เดี๋ยวเราก็ทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาทำแกงเขียวหวานนะคะ ก็ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยค่ะ พริกแกงแกงเขียวหวานค่ะ ถ้าใส่เยอะก็จะเข้มข้นมากนะคะ ปูก็ใส่ไปสักประมาณเกือบ2ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วปูก็ใส่กะทินะคะ จริงๆปูทำผิดแล้วเนี่ย ปูต้องผัดพริกแกงก่อนแล้วค่อยใส่กะทิ ไม่เป็นไรค่ะ ผัดไปด้วยกันเลยเนาะ <laughs> ค่อยๆหยอดกะทินะคะ นี่ปูก็จะใส่ไก่ลงไปค่ะ ไก่นี่หั่นไว้แล้วนะคะ ผัดไก่ลงไป วันนี้ปูคิดว่าน่าจะใส่แค่กะทินะคะ เพราะว่าปูอยากให้มักกะโรนีปูแบบมีความเข้มข้นเนาะ แล้วเราก็จะไม่ได้ทำแบบเป็นน้ำนะคะ เราจะทำให้แบบมักกะโรนีมันดูดน้ำเข้าไปนะคะ ระหว่างนี้นะคะ ปูก็จะใส่ตัวบวบนะคะ หรือว่าเป็นซูกินี่ของฝรั่งนะคะ เพราะว่าปูไม่มีมะเขือเนาะ ก็ใช้เป็นบวบแทนนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยจะได้นิ่มๆนะคะ สุกไปพร้อมกับไก่เลยเนาะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดเราก็เริ่มปรุงนะคะ ปรุงเราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ หรือถ้าไม่มีน้ำตาลปี๊บก็ใช้เป็นน้ำตาลทรายได้ค่ะ แต่น้ำตาลปี๊บมันก็จะอร่อยกว่าเนาะ แกงเขียวหวานก็ต้อง หวานๆค่ะ น้ำปลาค่ะ แล้วเราก็คนนะคะ นิดหน่อยให้น้ำตาลละลายเนาะ พอบวบเริ่มสุกนะคะ ปูก็จะใส่พริกลงไปค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดนี้บางคนก็ใส่บางคนก็ไม่ใส่นะคะ ก็แล้วแต่นะคะ อันนี้เราก็ใส่มักกะโรนีลงไปเลยค่ะ เบาไฟหน่อยนะคะ มักกะโรนีก็เอาลงตอนที่บวบไม่ได้สุกมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องต้มต่ออยู่แล้วนะคะในหม้อนะคะ มันก็รอให้ มักกะโรนีมัน ดูดน้ำแกงเขียวหวานเข้าไปค่ะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ เพราะว่า น้ำเริ่มแห้งก็น่าจะใกล้น่าจะพอแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวคิดว่ามักกะโรนีมันน่าจะดูดน้ำไปมากกว่านี้นะคะ แล้วก็อันนี้ปูมีโหระพาค่ะที่ปูปลูกไว้นะคะ ก็มีอยู่ 2-3 ใบนะคะ ก็ ใส่ลงไปค่ะ โหระพาใส่สุดท้ายนะคะ เดี๋ยวมันจะดำเนาะ แล้วก็คนอีกนิดหน่อย แล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ ปิดเตา หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อยู่เมืองฝรั่งก็ ปรับตัวนะคะ แต่ก่อนปูไม่กินเลยนะคะ มักกะโรนี แต่ว่าก็ พออยู่ๆไปอยู่มาก็เริ่มแบบว่า เริ่มรับได้แล้วค่ะ เริ่มกินได้แล้วค่ะ นี่ค่ะน้ำหายหมดเลยค่ะ รสชาติมันก็จะอยู่ในมักกะโรนีของเรานะคะ แล้วก็ตักเสิร์ฟเลยนะคะ มันก็น่ากินอยู่นะคะ <laughs> อุ้ยกล่องเล็กๆได้เยอะมากเลยค่ะ ขอเปลี่ยนจานนะคะ เพราะว่ามันเยอะๆแล้วมันไม่น่ากินเนาะ เดี๋ยวปูแบ่งใส่จานนี้ค่ะ ใส่พริกเข้าไปประดับค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดโรยนิดหน่อย ใส่2จานค่ะ จานนั้นของเดวิดนะคะ ที่ไม่สวยเท่าไหร่ ส่วนจานปูก็จะเอาอันสวยๆ เพราะว่าเดี๋ยวปูจะต้องถ่ายรูปด้วย ก็ใส่ใบโหระพาประดับค่ะ แล้วก็ใส่พริกค่ะ เหมือนกันเลย แล้วก็โรยด้วยใบมะกรูดนะคะ นะแกงเขียวหวานมักกะโรนีนะคะ ใส่ซูกินี่นะคะ เดี๋ยวไปให้เดวิดชิมกันเลยค่ะ
What?
Green curry macaroni
Oh.
เดวิดไม่ใส่เสื้อ บอกให้ใส่ก็ไม่ใส่ อืมอืมอืม
Mmm.
<laughs> Is it weird?
It's good, but it is a bit weird. It actually tastes pretty good though.
I saw that they did it on YouTube. I'm not the first one who did it.
Mm-hmm. It's because you bite and you expect cheese, and then, oh, green curry. <laughs> Surprise.
<laughs> I think it's more, maybe it needs like thicker. I use coconut milk, but maybe like we need to use coconut cream
Mm. Mm.
because it's like thicker, you know?
Mm-hmm.
I just think it weird.
Mm, good.
อืมโกหกหรือเปล่าเดวิดหน้าเล็กลงนะคะเนี่ย
What?
<laughs> I said your face looks smaller
Mm.
actually though.
Okay, here.
เดวิดอิ่มแล้วนะคะ จริงๆนางไม่อยากกินแต่ปูบังคับให้กินนะคะ เพราะว่าเดวิดไม่ค่อยกินข้าวตอนแบบช่วงเช้าเนาะ จริงๆตอนนี้ก็ไม่เช้าแล้วค่ะ ก็ประมาณเกือบเที่ยงละ แต่ว่าเดวิดไม่ชอบกินนะคะ หมายถึงว่าไม่ชอบกินอาหารตอนเช้าเช้าๆแบบนี้นะคะ นางก็จะไปกินตอนบ่ายๆเย็นๆทีเดียวเลยนะคะ ลดหุ่นลดหุ่น <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวปูก็จะไปกินนะคะ ทำตะกี้ยังไม่ได้ชิมดีเลยค่ะ อร่อยอ่ะ แกงเขียวหวานรสชาติดีค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นคนไทยก็อาจจะไม่ค่อยชินนะคะ ที่กินกับมักกะโรนีเนาะ กับข้าวก็จะอร่อย แต่มัก <laughs> กินได้ค่ะ เผ็ด อันนี้ปูไม่ใช่คนแรกที่ทำนะคะ เพราะว่าปูไปเจอเขาทำใน YouTube เนาะ ปูมีมักกะโรนี ปูก็เลย search ว่าทำอะไรกับมักกะโรนีได้บ้างนะคะ ตอนแรกว่าจะทำพะแนง แต่ว่าไม่มีพริกหวานใส่นะคะ ก็เลยไม่ได้ทำนะคะ ก็เลยได้มาทำแกงเขียวหวานแทน เดี๋ยววันหลังปูพาไปทำอะไรอีก ตามมาดูนะคะ